ไม่กู
ไม่อยู่มากี่วันแล้ว
<laughs> มึงเห็นปะ
ใช่ คือ
ไม่กู
ไม่อยู่มากี่วันแล้ว
<laughs> วันนี้วันที่หกแล้ว ห้องล็อกแต่ก็มีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดทุกวัน
แล้วแม่บ้านเขาจะมาเอามือมาแปะทำไมวะ
แล้วเขาจะใช้ครีมรองพื้นใช่ปะ เขาต้องทำให้มันสะอาดดิ ไม่ใช่มาแปะเพื่อให้เราแบบ
<laughs>
ก็คือคือเพื่อนนะคะเขาไปเปิดโรงแรมนอนเพราะว่าเขามีงานแถวๆนั้นจังหวัดนั้นนะคะต้องไปยืนบูธ คือเขาไม่ได้เล่นสงกรานต์มานะคะคือเขาที่เขาใส่ชุดสงกรานต์ในคลิปอะคือเขาไปแค่ไปทำงานยืนบูธ เออคนในคอมเมนต์ก็อาจจะมองว่าแบบ เป็นแป้งหรือเปล่าคือไม่ได้เล่นสงกรานต์ค่ะไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เมาด้วย ทีนี้ก็คือเขาก็นอนมาห้าคืนแล้วใช่ไหมคะแล้วอ่าก็อาจจะเหงาก็เลยเรียกเรียกเราไปไปนอนด้วย คือไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะคะคือเดินเข้าห้องก็ไม่เห็นไม่มีใครเห็นอะไรเลยจนกระทั่งมานอนอยู่บนเตียงอะค่ะ ทีเนี้ยก็เหมือนคุยเม้าท์มอยกันตามประสาเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักพักก็เหลือบไปเห็นบนกระจกมีรอยฝ่ามือ ก็ ก็ตกใจกันแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วก็เหมือนวิเคราะห์กันคือเราอะไม่ได้อยากมองเป็นแบบผีขนาดนั้นเราก็พยายามหา หาจุดลงอะค่ะว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยแบบก็เลยพยายามถามเพื่อนว่าเฮ้ยลืมหรือเปล่าแล้วเอามือไปแปะเพื่อนก็พยายามบอกว่าแล้วจะเอาไปแปะทำไมแบบเราจะไปยืนท่านี้ทำไมคือไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ก็พยายามถามว่าอ่ะแล้วมีแม่บ้านเข้ามาไหมเขาก็บอกว่ามี อันนี้หนูก็ยังไม่มั่นใจอะค่ะว่าเป็นแม่บ้านไหมเพราะว่า เขาเราก็วิเคราะห์ว่าแล้วเขาจะมาทำให้เลอะทำไมเขาต้องมาทำความสะอาดสิ อะไรแบบนี้ค่ะคืออย่างเมื่อคืนอะเพื่อนบอกว่าไม่เห็นห้าวันไม่เห็นเลย เพิ่งมาเห็นพร้อมกันกันเนี่ยแหละค่ะใช่ ก็คือ คือเราอะอยู่นิ่งๆบนเตียงเขาไม่กล้าลุกไปเช็ดไม่กล้าอะไรเลยคือแบบคือเหมือนใจมันบิวทั้งคู่อะเหมือนเหมือนสั่นอะกันแต่พยายามหัวเราะกลบเกลื่อนคือที่หัวเราะนี่คือกลัวนะคะแต่พยายามเหมือนทำให้มันเป็นเรื่องตลกเพราะจริงๆแล้วกลัวมากก็บอกไปเช็ดก็เกี่ยงกันไปเช็ดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่กล้าลุกจนแบบพอเริ่มโอเคแบบหายกลัวขึ้นก็ก็ไปเช็ดออกก็ไปก็เช็ดออกปกติอะค่ะใช่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่า มันมาจากไหน แล้วมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถัดมาก็เช็คเอาท์ออกเลยค่ะคือโชคดีที่เป็นวันสุดท้ายคือโชคดีตรงนั้นคือเป็นคืนสุดท้ายพอดีใช่ค่ะถ้านอนต่อก็เพื่อนน่าจะไม่ไม่นอนต่อคนเดียวแล้วค่ะเพราะว่านี่ไปแค่วันเดียว ไม่ได้ไม่ได้สืบอะค่ะเพราะว่าเราพยายามคิดในแง่ดีว่าเป็นแม่บ้านคือพยายามแบบ คิดมองในมุมบวก <laughs> แต่ว่าคนก็ มองได้หลายมุมอะค่ะใช่อาจจะอาจจะ เขาก็คิดว่าแบบนิ้วก้อยมันเหมือนหักลง คือถ้าท่าปกติมือเทียบมันไม่ควรจะนิ้วก้อยหักลงอะไรแบบนี้ค่ะก็มองหลายมุมกันอยู่